ลุยกันเลยจ้ะ คั่นแค่มันนิ่มๆลงไปจ้ะ ใส่ไป ผงชูรสค่ะ บ่มีข้าวเหนียวสินกันเลย อันนี้ special เลยค่ะ น้ำที่เราต้มไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Mr. Mrs. Moo Style นะคะ มื้อนี้ค่ะ ออมสินได้ผักกระเทียมป่ามาค่ะ ออมสินจะคั่นกระเทียมป่านะคะ ในสไตล์ออมสินเลยค่ะ แต่ว่ามันมีเกร็ดพิเศษคือว่าคืนนี้กินมื้ออื่นเช้าค่ะ ไปเบิ่งเลยค่ะว่าออมสินเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะเนาะ ลุย หั่นผักกาดค่ะ ชิ้นค่อนข้างใหญ่พอสมควรเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตัดแกนออกค่ะ หั่นไปเลยค่ะ ผักกาดและกะหล่ำนะคะ มันจะมีสารเคมีค่อนข้างเยอะค่ะ สินจะใส่เบกกิ้งโซดาค่ะ ผสมน้ำนะคะ แล้วก็แช่ผักกาดไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ ค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปจ้ะ ประมาณ 1 ช้อนชาเนาะค่ะเนาะ ใส่ผักกาดลงไปจ้ะ ผักกาดลงไปแช่เลย หั่นกระเทียมป่าค่ะ เอาไปแช่น้ำเบกกิ้งโซดานำค่ะ ลดอาการหืนของกระเทียมค่ะ และทำให้ผักกรอบนำค่ะ อีกอย่างหนึ่ง ผักกาดนะคะ ถ้าแช่เบกกิ้งโซดาผักก็จะกรอบเหมือนกันค่ะ นี่จ้ะ ค่ะ แล้วก็ล้างผักสองน้ำแล้วค่ะ ล้างน้ำออกค่ะ ค่ะ ล้างน้ำอีกสองค่ะ กันเลยจ้ะ ใส่เกลือค่ะ ใส่ค่ะ สินจะคั่นพร้อมไปกับ สินจะคั่นไอ้กระเทียม สินจะคั่นกระเทียมป่าค่ะ พร้อมกับไอ้ผักกาดเลยเพื่อนด้วยค่ะ ค่อยๆ คั่นไปจ้ะ บ่ต้องลงน้ำหนักมากค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดาดีอย่างหนึ่งเด้อค่ะ ทำให้ผักกรอบมากขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เบกกิ้งโซดาลดกลิ่นหืนของหอมและกระเทียมนำเด้อจ้ะ รู้สึกว่ากลิ่นมันจะน้อยลงจ้ะ เห็นหมู่เพิ่นบอกว่าเนาะค่ะใส่เกลือระหว่างคั้นเนี่ยมันทำให้ฆ่าพยาธิได้ค่ะฆ่าไข่พยาธิได้เขาว่าจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็ลดกลิ่นหึงของ พวกกระเทียมนำค่ะ นี่ คั้นไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ค่อยๆขยำไปจ้ะ ผักกาดสินกะ เฮ็ดชิ้นใหญ่ๆเอาจ้ะ นี่ คั้นไปเรื่อยๆเลยจ้ะ นี่ล่ะค่ะค่อยๆคั้นจ้ะ ผักค่อนข้างกรอบค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำสีเขียวๆเริ่มออกแล้วค่ะ ใส่เกลือเพิ่มได้เลยจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องล้างน้ำ ออกคือเก่าเนาะล้างทำความสะอาดออกคือเก่าจ้ะ นี่น้ำเขียวๆก็เริ่มออกแล้ว ผักก็เริ่มนิ่มแล้วเด้อจ้ะ สินจะลงน้ำหนักมือบ่ค่อยแรงเด้อค่ะ สินกลัวกระเทียมมันสิเหนียวนะ คั้นไปเรื่อยๆค่ะ สิมีความรู้สึกว่าเราใส่เบกกิ้งโซดาทำให้ผักมันกรอบนะคะ แล้วการคั้นก็จะเร็วขึ้นค่ะ ในความรู้สึกของสินค่ะ เป็นกะ4 นาทีก็จะเริ่มได้ละ ผักเริ่มนิ่มแล้วค่ะ น้ำสีเขียวๆก็เริ่มออกหลายแล้วจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสินล้างน้ำก่อนเด้อค่ะ สินบ่อยากคั้นเยอะค่ะ สินกลัวมันไอ้กระเทียมป่ามันสิเหนียวค่ะ ถ้าเราคั้นเยอะมากๆออกไปกระเทียมป่ามันสิเหนียวค่ะ คั้นแค่มันนิ่มๆพอดีค่ะก็พอละ นะน้ำเขียวออกเยอะเลยค่ะนี่ค่ะ เนี่ยถ้าน้ำเขียวออกเนี่ยก็พอใช้ได้ละ ล้างจาก2หรือ3น้ำนะคะ ขึ้นอยู่กับเฮาค่ะ แต่ว่าจะ2น้ำขึ้นน่ะดีที่สุดค่ะ2น้ำ3น้ำดีที่สุดค่ะ มาเลย สินก็คั้นสไตล์บ้านๆเนาะค่ะบ่มีถุงมือเด้อค่ะ ล้างน้ำได้3น้ำเรียบร้อยเด้อค่ะ สินก็จะใส่เกลือลงไปจ้ะ ขาวนะจ๊ะ ใส่ไปไหมจ้า แต่ว่าเราต้องซิมก่อนเด้อจ้าว่ามันไอ้พอดีบ่นะ ถ้าพอดีแล้วเราก็เซา สินบ่คนน้ำตาลนี่แล้วค่ะ ใส่ไป นิด ผงชูรสค่ะ นิดนึงตามสไตล์ออมสินค่ะ ซิมค่ะซิมได้รสชาติที่เจ้าของต้องการบ่ สินไอ้ บ่มีข้าวเหนียวสินก็เลยหุงข้าวเหนียวใหม่ค่ะ นะคะบอกใส่กำมือหนึ่งค่ะ โอ้ร้อนๆเลย ผสมลงไปคลุกเคล้าลงไปเลยจ้ะ ให้มีข้าวเหนียวกะธรรมดากะใส่ข้าวเหนียวไปได้เลยจ้ะแต่ว่าสินบ่มีสินก็เลยเอาไปหุง เอาข้าวเหนียวไปหุงค่ะ อันนี้ special เลยค่ะน้ำที่เราต้มไว้ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเดือดเสร็จแล้วแม่นบ่ค่ะเราก็ปิดแก๊สค่ะเพื่อให้น้ำมันเย็นค่ะ ต้มพอเดือดแล้วทิ้งไว้ประมาณ20นาทีนะคะ เฮากะเอามาได้เลยค่ะแต่ต้องเบิ่งด้วยค่ะว่ามันร้อนหรือไม่ร้อนนะคะ20นาทีผ่านไปแล้วถ้ายังร้อนอยู่ก็ปล่อยมันอุ่นก่อนจ้ะแล้วค่อยจังเทลงไปนะจ๊ะ ลงไปเลยจ้า ให้อุ่นพอดีจ้ะจ้าบ่ต้องถึงกับร้อนนะจ๊ะ เทลงไปเลย โอ้ เพราะว่าถ้ามันร้อนมันก็จะสุกเลยจ้ะ ผักเฮาสุกเลย เอาแบบอุ่นๆจ้ะต้มให้เดือดเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ20นาทีค่ะแล้วก็เบิ่งว่าอุ่นพอบ่จั่งซี้นะ เฮาใส่น้ำเฮาก็อย่าลืมซิมเด้อจ้าว่ารสชาติเป็นจั่งใดเนาะซิมเบิ่งน้ำก่อนเนาะ ถ้ามันจืดไปก็ใส่อันนี้เด้อจ้ะ ใส่เกลือเพิ่มได้เลยจ้ะขึ้นอยู่กับความชอบของเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วนี่ค่ะ ปิดไว้ค่ะ นี่เลยจ้ะ เอาไว้นอกตู้เย็นเด้อจ้ะ ในอุณหภูมิปกติเฮาจ้ะ ดึงก่อนนะ จ้ะ เรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะ เอาไว้แบบนี้เลยจ้ะ เอาไว้แล็กซีนคลุมไว้จ้ะ เอาไว้ในอุณหภูมิปกติจ้ะ จ้ะ เรียบร้อยจ้ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันจ้า เอามาแกะซิมเบิ่งเลยเด้อจ้ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิซิมเบิ่งเด้อ เปิดใส่แล้วก็ซิม โอเคเลยค่ะ ผ่าน ผ่านค่ะ ผ่าน ถ้าคั้นตอนเช้านะคะ ได้กินตอนแลงค่ะ ถ้าคั้นตอนกลางคืน ได้กินตอนเช้าค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เจอกัน EP หน้าจ้า